สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก รายการศึกมวยดีวิถีไทยครับ วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 นะครับ เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ มวยเริ่มชกเวลา 11:30 น.นะครับ 2 คู่ ก็ไม่มีการถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอดทางแอปพลายทีวีแล้วก็เข้าสู่ช่วงถ่ายทอดสดคู่ที่ 3 นะครับ ทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 ช่วงเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ชั่งน้ำหนักคืนวันเสาร์ตอน 4 ทุ่มนะครับ ต่อยวันอาทิตย์ตอนเช้า 5 คู่ในรายการผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ก่อนอื่นเราไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 5 คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อนนะครับ คู่แรกครับเชี่ยวชาญโรงเรียนราชวินิตบางแก้วพบกับเจ้าเพชรชัยนาท เพชรสีทองยิมครับ101 ปอนด์ คู่ 2 กุมารดำพุ่มพันม่วงครับพบกับเจ้า ก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ครับเวทพิกัด 126 ปอนด์ คู่ที่ 3 ครับ กะเหลี่ยงไทยกสุทธิพงศ์ครับกเพชรสุทธิพงศ์พบกับเจ้าแบงค์ชาติทอตอกุดน้ำใสครับ102 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่ 4 ศิลปไทยสาสกุลรัตนะพบกับเจ้าโลตัสพุ่มพันม่วงครับเวทพิกัด 126 ปอนด์ คู่ที่ 5 คู่เอกครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือว่าสจวิชิต8ริ้วครับพบกับเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัย121 ต่อ 122 ปอนด์ครับฝ่ายแดงต่อให้ 1 ปอนด์ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดครับด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เรทราคายังไม่เปิดนะครับวันนี้ก็เอาทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยเบื้องต้นไปก่อนนะครับส่วนเรทราคาเหมือนเดิมครับรอหน้าเพจ Facebook ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปลงให้ถ้าเรทเปิดยังไงจะอัปเดตลงให้หน้าเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดนะครับ ไปกันที่คู่แรกประจำรายการนะครับ เชี่ยวชาญโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับพบกับเจ้าเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมครับ101 ปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือเชี่ยวชาญโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับมวย 13 ปีนะครับจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่ศักดิ์สมบูรณ์นะครับ165 เซนติเมตรครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับมีนอกมีในนะครับแต่ว่าวงในเนี่ยเป็นประเภทอาชีพเลยโดยเฉพาะลูกขวางหน้าเนี่ยมาต่อยไว้ที่เวทีมวยกองทัพอากาศล่าสุดถือว่าติดตาแฟนมวยหลายท่านครับประเภทขวางค้ำแทงครับวงในนี่ถือว่าดีมากนอกก็ถือว่าจัดจ้านครับส่วนวงในเนี่ยลูกขวางนี่แหละถือว่าเป็นทีเด็ดเลย ชนะดินเนอร์ทองโกลเด้นเฮาส์รีสอร์ทที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็มา ชนะก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์ที่กองทัพอากาศ ล่าสุดก็มาชนะคะแนนเจ้าเสาหน้าพยัคฆ์เมืองชนครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้ชกเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมหรือว่าศิษย์อาจารย์ต่ายจากโคราชครับซ้อมเพชรสีทองที่ชัยนาท16 ปีครับ163 เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยเข่าประเภทเข่าล้วนๆครับเดินจับปั้มตีล็อกตีทรงมวยฝีมือไม่เท่าไหร่ครับอาศัยลูกบูลูกตื้อ ชนะคะแนนเจ้า ก้องบางกลอยสิทธิ์ตามันที่ตะวันนา แพ้แตกยก 4 ออโต้บูมเด็กเซียนที่กองทัพอากาศ ชนะยก 2 สุวิทัศน์ พอเพิ่มทรัพย์ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้ว ถ้าพูดถึงชื่อชั้นการผ่านมวยเนี่ย เพชรชัยนาทดีกว่านะ ต่อยมาเยอะกว่า ส่วนเจ้าเชี่ยวชาญเนี่ยประมาณ 20-30 ครั้งนะ ส่วนเพชรชัยนาทเนี่ย40 กว่าครั้งแล้ว ก็การผ่านมวยก็จะดีกว่า แต่ว่าความเป็นมวย ตีนนอกเนี่ยผมดูว่าเชี่ยวชาญเนี่ยเหลื่อมๆ ส่วนวงในก็ค่อยไปลุ้นกันอีกทีอ่ะ เพราะว่าคู่นี้พื้นเพเดิมๆเขาก็เป็นมวยเข่าทั้งคู่ แต่อย่างที่เราเห็นครับเชี่ยวชาญเนี่ยล่าสุดต่อยดีมาก คือ 2 ไฟหลังนี้ที่ต่อยไว้ ต่อยกับก้าวโพแดงเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงหรอกเพราะว่าใหญ่กว่าชัดเจน ต่อยกับก้าวหน้าเนี่ย เสาหน้าโดยเฉพาะลูกขวางเนี่ยผมชอบลูกขวางหน้าของเจ้าเชี่ยวชาญนะ คือขวางหน้าดีมากอะตัวเนี้ย น้ำหนัก ทั้งคู่เนี่ยชั่งเป็นกิโลนะครับ ก็ไม่ถึง101 ปอนด์หรอกคู่เนี้ย ฝ่ายแดงเนี่ยมาเท่าพิกัดนะครับ ฝ่ายแดงมาเท่าพิกัด ส่วนฝ่ายน้ำเงินเนี่ยลดประมาณ 0.4 เรทราคาเนี่ยยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเชี่ยวชาญโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะ นอกอาจจะดูเหลื่อมๆครับเชี่ยวชาญแต่วงในเนี่ยผมดูว่า คือคู่นี้เข่าชนเข่าอ่ะเพชรชัยนาทเนี่ยเป็นมวยเข่าบูดุดัน ส่วนเชี่ยวชาญเนี่ยเป็นมวยเข่าทรงฝีมือ โดยเฉพาะลูกขวางครับผมชอบไปที่เจ้าเชี่ยวชาญชอบลูกขวางหน้า ขวางหน้าป้ายหน้าดูดีกว่าครับวันนี้จะชนะเจ้าเพชรชัยนาท เพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมครับ ส่วนคู่ที่2ครับกุมารดำพุ่มพันม่วงพบกับก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ครับเวทพิกัด 126 ปอนด์ไฟแดงก็คือเจ้ากุมารดำพุ่มพันม่วงมวยจากจังหวัดตากซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาหัวฝายที่แพร่ครับ20 ปี 170 เซนติเมตรต่อยมาประมาณ 30 กว่าครั้งครับมาโชว์ฟอร์มไว้ที่กองทัพอากาศไฟแรกมาเข้ากรุงไฟแรกนี่ถือว่าติดตาแฟนมวยหลายท่านเลยนะ เป็นมวยบู๊มีทุกลูกครับนอกได้ในดีครับก็ความเป็นมวยไม่เท่าไหร่อาศัยลูกตื้อลูกบู๊แล้วก็หัวใจเนี่ยดีมาก ชนะพรศักดิ์เล็กส.สุวรรณลัยที่กองทัพอากาศ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาไฟล่าสุดเนี่ยขึ้นมาเป็นรอง ดูประกบมาเนี่ยเหมือนจะไม่รอดนะเพราะว่าเจ้าพรศักดิ์เล็กนี่หนักแรงทั้งกระดูกมวยดีกว่าแต่ว่าต่อยไปต่อยมาวันนั้นอาศัยความใหญ่ครับอยู่ได้เดินบทเดินบี้เข้าไปวันนั้นพรศักดิ์เล็กก็ต้านไม่อยู่ คู่ชกครับก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์น้องชายเจ้าเพชรจงรักครับสมัยก่อนอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีนะตัวเนี้ยก็ช่วงนี้ก็มาโชว์อยู่ที่จิตรเมืองนนท์ไนท์เป็นไฟที่2ไฟที่3ละ มวยสมุทรปราการซ้อมอยู่ที่สมุทรปราการนั่นแหละครับซ้อมอยู่ที่สอศักดิ์สมบูรณ์นะครับ18 ปีครับ175 เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครับประเภทเตะตั้งขวางคาเป็นจอมพลิกล็อกศอกกลับร้อยละบาทนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยทรงฝีมือแต่ว่า มีนอกมีในช่วงหลังเนี่ยผมมองว่าปลายๆไม่เท่าไหร่นะโดนหนักๆแรงๆแล้วก็มีอ้อนแอนเหมือนกัน แพ้แสนชัยนายกวิทย์ทุ่งสงที่รังสิตแพ้พลอยทวีศักดิ์แสงมรกตที่กองทัพอากาศแพ้คะแนนเจ้ายอดเพชรนายกหนุ่มสารยาที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับเมื่อวันที่27 ตุลาคมที่ผ่านมาวันนั้นนี่โดนนับ8โดนนับ8นะครับ เปรียบเทียบกันไปแล้วครับฝ่ายแดงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยชั่งน้ำหนัก 125.6 ขาด 0.4 น้ำเงินเนี่ย 125.8 ขาด 0.2 คู่นี้ฝีมือความเป็นมวยเชิงชก IQ สมองมวยอยู่ที่เจ้าก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์ กุมารดำตัวนี้ตามข้อมูลเนี่ยต่อยอยู่แถบภาค เหนือแถวบ้านเนี่ยต่อยมา 30-40 ครั้งแล้วนะไม่ธรรมดานะแต่ว่าเพิ่งเข้ากรุงเนี่ยไฟนี้เป็นไฟที่ 2 ส่วนเจ้าก้องฟ้าเนี่ยเราเห็นกันแล้วครับก็ ดังมาจากศอกกลับที่น่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นลาดดำเนินอะ ศอกกลับร้อยละบาทยก 5 คู่นี้ก็ลูกตื้อลูกบูลูกแข็งแรงเนี่ยอยู่ที่กุมารดำนะครับความเป็นมวยฝีมืออยู่ที่เจ้าก้องฟ้าแต่ผมดูว่าธาตุทรหด คือธาตุมวยชั่วโมงนี้เนี่ยผมมองว่าเจ้ากุมารดำเขาดีกว่า ล่าสุดต่อยกับพรศักดิ์เล็กเนี่ยต่อยดีมากคืออาศัยความใหญ่คือต่อยถูกทรงอ่ะ คู่นี้ผมดูต้นๆอึดอัดหน่อยแต่เสียสีปะทะกันไปแล้วไม่น่าจะต้านลูกแข็งแรงเจ้ากุมารดำอยู่ออกไปที่กุมารดำพุ่มพันม่วงครับจะชนะก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ คู่ที่3ครับเข้าสู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง 8 นะครับเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับกะเหลี่ยงไทยกสุทธิพงศ์ครับพบกับแบงค์ชาติทตกุดน้ำใส102 ปอนด์ครับประเภทสายเหนือกับสายอีสานเลยก็ว่าได้ครับ กะเหลี่ยงไทยกสุทธิพงศ์ครับเป็นน้องชายของเจ้าเจริญสุขบุรณามวยไทยครับประเภทสายบู๊สายลุยครับเดินหน้าท้าดวลชวนแรกประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับตัวนี้ กะเหลี่ยงไทยตัวนี้ก็มาโชว์ฟอร์มไว้ที่เมืองกรุงไว้แล้วครับแฟนมวยก็น่าจะคุ้นกันเป็นอย่างดีมวยวัย 13 ปีครับ153 เซนติเมตรจากอมก๋อยเชียงใหม่นะครับซ้อมกสุทธิพงศ์ที่เชียงใหม่เป็นมวยบู๊มวยขวาประเภทเดินหน้าท้าดวลชวนแรกครับเชิงไม่สนชนลูกเดียวครับมีเขาเรียกว่าเป็นมวยที่ท่าทรหดหัวจิตหัวใจดีเยี่ยมอ่ะ3ไฟหลังที่ต่อยไว้นะครับ ชนะก้าวโบแดงสอศักดิ์แสนพันธ์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับชนะยก2เก่งกาดน้อยก๋วยบางคอแหลมที่กองทัพอากาศล่าสุดชนะปราบไพลีปราบธรณีสิงห์คลองสี่ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับ6 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกแบงค์ชาติทตกุดน้ำใสครับตัวนี้ก็ ไม่ธรรมดานะกระดูกภูทรเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะ ต่อยมวย ภูทรแถบขอนแก่นนะเป็นมวยขอนแก่นนะครับเขาเรียกว่ายอดไอแอดขอนแก่น ต่อยมวยภูทรในระดับแชมป์41 กิโลแถบภาคอีสานเลยนะสมัยก่อนเนี่ยมาต่อยอยู่ศึกสายของเกียรติเพชรตัวนี้ถ้าแฟนมวยต่อยแถบหลังคู่เอกอะต่อยหลังคู่เอกต่อยพวก ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์อะสมัยก่อนอะ ต่อยกับพวก เคยต่อยกับ Facebook ครูติ๊กควายงามด้วยนะตัวเนี้ยไม่ธรรมดานะ สมัยก่อนต่อยที่อมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ต่อยคู่5คู่6คู่7แต่ว่ายังเป็นตอนนั้นยังเด็กอยู่ต่อย38 39 กิโลนะ เป็นมวยจังหวะฝีมือครับเก๋าเกมเลยเจ้าแบงค์ชาติตัวเนี้ย เสมอเพชรไทยแลนด์อาจศึกมวยไทยที่นครราชสีมาแพ้ กังปีน้อยสิทธ19ที่ขอนแก่น แพ้นนทชัยสิงห์เนวินกาฬสินธุ์ที่ขอนแก่นครับ7 กันยายนที่ผ่านมา ช่วงนี้ก็ลุ่มลุ่มดอนดอนครับต่อยอยู่แถบภูทรซะเป็นส่วนใหญ่ กะเหลี่ยงไทยได้เปรียบลูกตื้อลูกบู๊ความเป็นมวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึง คือความเป็นมวยเนี่ยไม่มีอยู่แล้วมีแต่ลูกบู๊ เดินหน้าฆ่ามันอย่างเดียวอ่ะเจ้ากะเหลี่ยงไทยฝีมือความเป็นมวยอยู่ที่แบงค์ชาติความเป็นมวยดีแต่ว่าจะต้านลูกแข็งแรงลูกบู๊อยู่หรือเปล่า คู่นี้ก็ ยังชอบไปที่เจ้ากะเหลี่ยงไทยกอสุทธิพงศ์ครับช่วงนี้ เขาเรียกว่าเข้ามาต่อยในเมืองกรุงไว้ 2-3 ไฟเนี่ยถือว่าติดตาแฟนมวยหลายท่านโดยเฉพาะลูกตื้อลูกบู๊ลูกขยันเนี่ยเสียงเชียร์บรรยากาศดีครับมวยที่เดินทำไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูทรงนี้ถือว่าถูกใจแฟนมวยเลยแหละ ออกไปที่เจ้ากะเหลี่ยงไทยครับความเป็นมวยอาจจะเป็นรองครับวันนี้อาศัยลูกตื้อลูกบู๊เตะขาต่อยหมัด คือเดินหน้าท้าดวลชวนแรกอ่ะผมมองว่าคู่นี้เนี่ย ลูกขยันลูกเดินเจ้ากะเหลี่ยงไทยเลยแหละจะชนะเจ้าแบงค์ชาติทอตอกุดน้ำใสได้วันนี้เข้ามาต่อยในเมืองกรุงไฟแรกก็ดูว่าไปๆไม่น่าจะต้านเจ้ากะเหลี่ยงไทยอยู่ เดทยังไม่เปิดครับคู่นี้ คู่ที่4ครับศิลปะไทยสาสกุลรัตนะครับพบกับโลตัสพุ่มพันม่วงครับ126 ปอนด์นะครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน ศิลปะไทยสาสกุลรัตนะ สอนศิลป์สอสมานสอทอเชษบ้านว่าบุญเรืออะไหล่ยนต์ตัวเดียวกันครับ มวยจากชัยภูมิซ้อมอยู่ที่มกช.ชัยภูมิครับ ตัวนี้ก็34-35 ปีแล้วเสือเท่าครับต่อยมานานแล้ว165 เซนติเมตรกระดูกมวยเนี่ยมีเกือบ300นะ เป็นมวยบู๊เก๋าเกมครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดประเภทลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับ ชนะสิงห์สารวัตรสอสุนทรพิทักษ์ที่ขอนแก่นแพ้ทวนทอง PK PUC ที่กองทัพอากาศ แล้วก็ ล่าสุดน่าจะมาแทนนะแล้วก็มาชนะดากี้เสียตีโคราชที่ชัยภูมิครับ17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับโลตัสพุ่มพันม่วงหรือว่าศูนย์กีฬาหัวฝายครับ ก็ มวยจากจังหวัดตากซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาหัวฝายที่จังหวัดแพร่ 23 ปีครับ167 เซนติเมตร เป็นมวยบู๊ครับประเภท เตะขาต่อยางต่อยหมัดเหมือนกันท้าดวลชวนแรกครับแต่ว่าสภาพร่างกายก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าล่าสุดมาต่อยกับเจ้าหนองคายไว้เนี่ยร่างกายดูไม่เท่าไหร่นะโดนหนักๆแรงๆแล้วก็มีอาการเหมือนกัน เสมอดีๆสอบประวัติเมืองที่อุตรดิตถ์ครับชนะเด่นสุรินทร์ปอนวังหินที่เชียงใหม่ ล่าสุดเข้ามาต่อยในเมืองกรุงเนี่ยมาแพ้คะแนนเจ้าหนองคายเล็ก ด็อกเตอร์น็อตมวยไทยครับที่กองทัพอากาศ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ โอ้ประเภทหนักแรงทั้งคู่เลยคู่นี้ผมมองว่าใครดีใครอยู่นะอยู่ที่สภาพร่างกายอ่ะคนหนึ่งเก๋าแต่ว่าอายุเยอะแล้วครับส่วนโลตัส 23 ปีกระดูกมวยก็ดีเหมือนกันแต่ว่าหายจากเมืองกรุงไม่นานครับกลับมาต่อยไฟล่าสุดก็ยังไม่เท่าไหร่ น้ำหนักเนี่ยฝ่ายแดงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยลด 0.3 น้ำเงินขาด 0.4 คู่นี้ก็ รักพี่เสียดายน้อง ประเภทหนักแรงทั้งคู่ครับใครดีใครอยู่เลยแต่ผมยังชอบไปที่ลูกเก๋าชอบไปที่ความเก๋าของเจ้าศิลปะไทยสาสกุลรัตนะนะครับ ช่วงนี้เขาเรียกว่ามวยเก๋ามวยเก่าเนี่ยเอากลับมาทำใหม่ คือมวยดีวิถีไทยช่วงนี้เอามวยเก่าเริ่มเอากลับมาทำใหม่ร่างกายก็ถือว่าใช้ได้กับทุกคนเลยนะลูกเก๋าก็ถือว่าอยู่ได้ ล่าสุดไปต่อยที่ชัยภูมิชนะดากี้เสียตีโคราชมาก็ถือว่าร่างกายน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้ว มาต่อยที่กองทัพอากาศเนี่ยไฟล่าสุดมาเจอทวนทองวันนั้นก็มาเจอของแข็งไปเอากลับมาไฟแรกมาเจอของแข็งวันนั้นก็โดนต่อโดนเนี่ยสู้รุ่นน้องไม่ได้ วันนี้ผมชอบไปที่ศิลปะไทยสาสกุลรัตนะนะครับชอบลูกเก๋านะครับวันนี้ดูร่างกายดูดีกว่าจะชนะโลตัสพุ่มพันม่วงนะครับ คู่ที่5ครับคู่นี้น่าดูมากๆครับลูกขวัญ ซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือว่าสจวิชิต8ริ้วครับพบกับเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยเวทพิกัด120เวทพิกัด121ต่อ122ต่อน้ำหนักกัน1ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงก็คือเจ้าลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวสจวิชิต8ริ้วครับมวยจากบึงกาฬซ้อมกอกัมปนาท23 ปีครับ170เซนติเมตรครับพื้นเพก็เป็นมวยขวามวยต้นๆเนี่ยมีหมัดมีเตะขาเจาะยางวงในเหนียวหนึบ หมัดศอกอันตรายเตะก้านคอเป็นมวยเจ้าเล่ห์ครับจุกจิกจกยาก มีแพ้นอกยก ขออภัยครับ ชนะเพชรไทยแลนด์อจิตเกษมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แพ้นอกยก1เพชรน้ำโขงมงคลเพชรที่วันลุมพินีครับ ล่าสุดเนี่ยแพ้นอกยก3ซื่อสัตย์หมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่กองทัพอากาศวันนั้นโดนเตะขาเจาะยางแตกนะครับ1 กันยายนที่ผ่านมา คู่ชกเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยสิทธิ์กำนันเหน่งน็อตใหม่สิทธิ์กำนันเหน่งวันนี้มาเข้าเวรแทนเจ้าแก่นพิทักษ์หนงบางทราย มวยจากชัยนาทซ้อมสิทธิ์กำนันเหน่งที่ชัยนาท18 ปี172เซนติเมตร ฝีมือครับเตะตั้งขวางขารุ่นน้องครับแต่ว่าถ้าทรหดหัวจิตหัวใจวันนี้ก็ดูเป็นรองกันเยอะ แพ้นอกยก4ชูทรัพย์สอสลาชีพที่อ้อมน้อยโดนเตะขาเจาะยางวันนั้นไม่เอาเลย แล้วก็มาแพ้รักดินแดงทีเด็ด99ที่อ้อมน้อยสู้ดีครับแต่ว่าต้านลูกแข็งแรงไม่อยู่ ล่าสุดเนี่ยแพ้รักชุมพรท่าใช้ยาสัตว์ที่อ้อมน้อย9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาชิงอันดับที่3ครับวันนั้นได้อันดับ3ไปแล้วเพราะว่าต่อยนอกรอบก็เหมือนเดิมครับไปๆก็ไม่เอาอะไรเหมือนกัน คู่นี้ถ้าพูดถึงธาตุมวยความเชื่อถือความมาตรฐานเนี่ย ลูกขวัญดีกว่าเยอะกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยลูกขวัญก็ดีกว่าเยอะถึงแม้ฟอร์มหลังจะแพ้มาด้วยกันทั้งคู่ก็ตามแต่ว่าคือลูกขวัญเขาแพ้มาแพ้ซื่อสัตย์แพ้พวกเพชรน้ำโขงวันนั้นก็พลาดโดนหมัดไป ยักคิ้วหลิวตาไปหน่อยต่อยที่วันลุมพินีอ่ะพลาดแพ้นอกยกหนึ่ง ส่วนเพชรเจ้าพระยาใน3ยกโอ้โหพระเอกครับ 4-5 ในตัวใครตัวมันเลยช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันอยู่ครับ คือเพชรเจ้าพระยาเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้โดนหนักๆแรงๆแล้วก็มียอม ลูกขวัญวันนี้ต้นๆเนี่ยมีหมัดมีเตะขาเจาะยางลุ้นได้ส่วนเข่าในก็เหนียวหนึบเหมือนกันมีทุกลูกเข่าลอยศอกคมเตะก้านคอคือวันนี้ผมมองว่า เหมือนเอามาให้ลูกขวัญเกิดเลยอะ วันนี้ผมชอบที่ลูกขวัญนะ ต่อ1ปอนด์ไม่น่าจะมีผลนะคู่นี้ ลูกขวัญเนี่ยมาเท่าพิกัดนะครับเมื่อวานส่วนเจ้าเพชรเจ้าพระยาลดประมาณ 0.5 คู่นี้ก็ออกไปที่เจ้าลูกขวัญครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมได้เปรียบเพราะว่าเป็นมวยตัวยืนในรายการเพชรเจ้าพระยามาแทน รุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยดีกว่า ความเชื่อถือความมาตรฐานก็ดีกว่าวันนี้จะชนะเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัย ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปมวยรักมวยชอบทีเด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน3ดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่คู่แรกนะเปิดหัวเลยเชี่ยวชาญโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับจะชนะเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมเข่าชนเข่าทั้งคู่แต่ว่าเชี่ยวชาญตัวนี้ผมชอบลูกขวางหน้าถือว่าต่อยน่ารักน่าชังมากกระดูกการผ่านมวยเชี่ยวชาญอาจจะเป็นรองครับ วงในเนี่ยลูกขวางเนี่ยถือว่าต่อยดีติดตาเลยแหละวันนี้ออกไปที่เชี่ยวชาญนะเป็นมวยชอบ3ดาวครับ5ดาววันนี้ไปที่คู่เอกครับลูกขวัญสจวิชิต8ริ้ว มวยในเครือของทีมงานคนจัด ได้เปรียบเรื่องกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นดีกว่าความเชื่อถือความมาตรฐานก็ดีกว่าวันนี้ดูได้เปรียบครบวงจรเลยนะ วันนี้ออกไปที่เจ้าลูกขวัญสจวิชิต8ริ้วครับจะชนะเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยเป็นมวยชอบ5ดาวประจำรายการ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยรักมวยชอบทีเด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวไปแล้วครับ5คู่ในรายการวันนี้คู่แรกผมชอบไปที่เชี่ยวชาญโรงเรียนราชวินิตบางแก้วคู่2ชอบไปที่กุมารดำพุ่มพันม่วงคู่3ชอบไปที่กะเหลี่ยงไทยกสุทธิพงศ์ครับคู่ที่4ชอบไปที่ศิลปะไทยสาสกุลรัตนะคู่ที่5ชอบไปที่ ลูกขวัญสจวิชิต8ริ้วครับก็แดงทั้ง5คู่เลยเอาง่ายๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากับกดเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ